อ่ะโอ
ยะถาวะริวังหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเม
นะครับโอ้ผม
วะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตังปฏิตังตุมัง
แดง ไป ไม่ไม่
คิปะเมวะสมิจันตุสุเตภเวตุสังกปานจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา คำว่าคำผาธนาเจ้าสมณสตาเหล่าดีพระอนุตตรคุณผลสุมิตโร เจ้าวาดวัดวังตองก็ได้มาสู่วงคงพาตกแต่งแต่งตั้งตั้งดังมายังบทประจันยงดอกทดสอบผลไม้เป็นเป็นเป็นไปด้วยสุขปัจจัยธรรมตั้ง ตั้งลายสิ่งนี้วัฏปนาตวาเป็นการในนกเป็นการทำบุญวันพระยังโตปัสสมิปฏิบัติวัฏปนา เจ้าสมณสตามีด้วยประการทันใดก็มีแต่ตัวของขอให้สุขภาพเป็นปันดาน มีเรื่องทุกประการให้มีสิ่งใจดีๆทั้งหลายประการปรารถนาขอให้ประสบประการประการ จึงจะพระจากพยาบาทสังวงอันตรายทั้งหลายให้มีสุขสีจบเดือนจบวันจบยามสาธุได้ตลอดตัวตอนนั้นมีสิ่งใจดีๆทั้งหมดสุขี ติโยมิวะจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะอันตรายโยสุขี ทีกายโยโกภวะอภิวาทานาสิริสนิจัง พุทธาวจายิโนจัตโรธรรมวาทันติอายุโน สุขังปะลัง
โอ้นี่นักเหรอสภาครับ
ถ้าทำมีสามร้อยกว่าหลังคาครับ
โอ้ก็นั่งเหรอเนาะ
ครับชาวบ้านจัดสรรกันมาสักสองร้อย
เออ เออใช่ฝันนี่นักเลย
จัดสรรนะครับ
ครับแล้วประเภทน้ำจะท่วมอย่างนั้น
ไปท่วมครับ
เออ
ท่วมท่วมเฉพาะคือตั้งแต่หลวงนี่นะไม่ท่วม
แล้วปูนน้ำ ครับครับ
ไม่ท่วม
เออประเภทมันดอนเนาะ
ครับมันดอน ที่มันท่วมมาจากไอ้ นี่น้ำปิงมาจากไอ้ค่ายกาวิระนั่นน่ะก็ขึ้นมา
อันนี้เรา
อ๋อ
ถ้าหนองพึ่งนี่มันหรอ
ทำน้ำดองไว้ ไอ้มาเลาะมานี่นะมันเทศของต้น
เออเป็นหนองหอย
อืม
มาทางแดงแสนสาม
ก็ใส่เนี่ยครับ
หนองก็
คือปากแกจง
ครับ
แสนหลวงบ้านองแดงมันเลาะนะครับเพราะว่าทางการรถไฟเนี่ยหมดเลย
อืม
คำว่าหนองมันจะเป็นหนอง
รถไฟพี่นี่
ครับก็เลาะไปทางอุโมงค์กับผมนั่นน่ะเลาะไปเส้นทางละ
ป้อมรถไฟ ครับครับ เออ
มันเป็นทางของต้นทุกตรง
ครับ
เนาะ
พอผมว่าผมก็ว่าก็ทั้งสายมันง่ายมันล็อกน้ำปิงตรงนี้แต่ก่อนจะน้ำกว้างอยู่แล้วครับมันต้องไม่เกินอุดมรัก
อ๋อใช่ใช่ เนี่ย
นี่ปลาเป็นเอวเกิน
อืม
ไปมันนี่นะเดี๋ยวเราไปนะ
เอา
ครับเดี๋ยวหลายบ้านอยู่ครับครับผม
เป็นยังไง ครับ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 ดีนะ
ครับ อายุกันได้แล้วครับหมา
อายุหกสิบสี่ครับหกสิบหกครับศูนย์สอง
อ๋อผมเก้าเก้าสองสี่เก้าเก้า
โอ้เก้าเก้านะ
ครับ